สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูสูตรหวยลาวพัฒนากันนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเลขวิ่ง 2 ตัวมาบนล่างนะครับ ทั้งหมด 4 สูตรนะครับ ยกตัวอย่างมาให้ดู 5 งวดนะครับ เป็นสูตรระยะสั้น ก็จะมีสูตรเก่า 2 สูตรนะครับ แล้วเพิ่มสูตรใหม่เข้าไปอีก 2 สูตร นี่นะครับสูตรที่ 1 นะครับ ได้ 6 1 นะครับ สูตรที่ 2 ได้ 1 กับ 2 สูตรที่ 3 ได้ 0 กับ 1 สูตรที่ 4 ได้ 6 กับ 7 นะครับ ผลรางวัลออก 7 6 8 1 7 สูตรที่ 1 ก็มา 2 ตัวนะครับ สูตรที่ 2 มา 1 ตัว สูตรที่ 3 มา 1 ตัวนะครับ สูตรที่ 4 มา 2 ตัว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจับคู่กันทั้ง 4 สูตรนะครับ เราก็จะได้ 1 7 1 ชุดนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 4 กับ 9 สูตรที่ 2 4 กับ 5 สูตรที่ 3 3 กับ 4 นะครับ สูตรที่ 4 4 กับ 5 ก็ชนกันมากสุดก็คือเลข 4 นะครับ จับชุดกันเราก็จะได้ 4 5 1 ชุดนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 9 กับ 4 สูตรที่ 2 8 กับ 9 สูตรที่ 3 0 กับ 1 สูตรที่ 4 0 กับ 1 นะครับ จับชุดกันเราก็จะได้ 0 1 1 ชุดนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 ได้ 8 กับ 3 สูตรที่ 2 ได้ 7 กับ 8 สูตรที่ 3 ได้ 7 กับ 8 นะครับ สูตรที่ 4 ได้ 7 กับ 8 จับชุดกันเราก็จะได้ 8 7 1 ชุดนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 ได้ 7 กับ 2 สูตรที่ 2 ได้ 9 กับ 0 สูตรที่ 3 ได้ 2 กับ 3 นะครับ สูตรที่ 4 ได้ 5 กับ 6 นะครับ ถ้าเราจับกันเราก็จะได้ 9 2 1 ชุดนะแล้วก็ 3 9 1 ชุดนะครับสำหรับงวดนี้ได้ 2 ชุดนะครับ คือ 92 กับ 93 แต่สูตรที่ 4 นี้ผิดนะครับ เป็นสูตรที่เราใช้มานานแล้วนะครับสำหรับสูตรที่ 4ก็ลองตามต่ออีกหนึ่งงวดนะครับสำหรับสูตรที่ 4 นะครับ มาดูวิธีคิดสูตรกันนะครับ สูตรที่ 1 นะครับ เราจะใช้หลักหน่วยล่างนะครับ บวก 7 คงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่ 1 นะครับ บวกเพิ่มไปอีก 5 เป็นเด่นตัวที่ 2 2 บวก 7 เป็น 9 นะครับ 9 บวกเพิ่มอีก 5 เป็น 14 เราใช้ 4 นะครับ สูตรที่ 1 เราได้ 9 กับ 4สูตรที่ 2 นะครับ เราจะใช้หลักร้อยนะครับ บวกกับหลัก 10 ล่าง แล้วบวก 6 คงที่นะครับ2บวก9เป็น 11 11บวก 6 คงที่ได้ 17 นะครับ สูตรที่3นะครับเราใช้หลักหน่วยบนนะครับบวก5คงที่9บวก5เป็น14นะครับ ได้4กับ5นะครับ สูตรที่4นะครับเป็นสูตรที่ผิดไปจากงวดที่ผ่านมานะครับ เราจะใช้หลักหน่วยบวกหลัก10ล่างนะครับแล้วบวก5คงที่9บวก9เป็น18 18บวก5คงที่ได้10ได้23นะครับเราก็ได้3กับ4นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ4ชนกัน3สูตรนะครับ4ก็จะเป็นเลขวิ่งของเราในงวดถัดไปนะครับ จะมาหรือไม่นะครับ4นะครับ จับคู่ก็ได้4นะครับ3 4 4 4 5 4 7 4 8และ49นะครับ ก็สูตรเป็นเพียงแนวทางนะครับ จะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในงวดวันที่1 สิงหาคม 2565 นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ